ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอตั้งแต่วันแรกอโมริมเร้าแข้งแมนยูห้ามกลัวอโมริมเผยว่าเรารู้ดีว่ามันจะต้องใช้เวลาและเราจะพยายามเอาชนะเวลาไปพร้อมๆกับการเอาชนะเกมต่างๆให้ได้พร้อมกันแต่เราต้องเริ่มต้นโดยที่ไร้ความหวาดกลัวใดๆทั้งนั้นตั้งแต่วันแรกต้องเริ่มโดยที่ห้ามคิดว่าบรรดานักเตะไม่สามารถเล่นในสไตล์แบบใดแบบหนึ่งได้ ตอนนี้ผมไม่ได้มีความคิดด้านลบแบบนั้นเลยบรรดานักเตะจะเริ่มทำงานวันแรกไปพร้อมกับไอเดียของเราเลยไม่ว่าจะยังไงก็ตามนั่นคือเป้าหมายของเรา สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมคือเรื่องเอกลักษณ์เราจะเริ่มด้วยการมีเอกลักษณ์ของเราตั้งแต่วันแรกเลยแน่นอนว่าเราจะเตรียมความพร้อมในสภาพที่ให้เข้ากับแต่ละเกมแต่เราจะให้ความสำคัญกับโมเดลการเล่นของเราเป็นหลัก แบบเรื่องที่ว่าจะเล่นด้วยสไตล์ไหนจะกดดันคู่แข่งยังไงพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ คุณไม่สามารถลงรายละเอียดแบบเต็ม 100% ได้นะเพราะมันจะทำให้พวกนักเตะเกิดความสับสนกันดังนั้นผมเลยต้องบอกว่าเป้าหมายหลักของผมคือเรื่องเอกลักษณ์ ไม่ลืมกันโรนัลโดอวยพรอโมริมไปได้สวยกับแมนยูคริสเตียโน โรนัลโดร่วมอวยพรรูเบน อโมริมกุนซือเพื่อนร่วมชาติให้ประสบความสำเร็จในการเข้ารับงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กุนซือวัย 39 ปีรายนี้มีอะไรหลายอย่างที่คล้ายกับโรนัลโดและตำนานดาวยิงรายนี้ดูจะดีใจมากที่ได้เห็นโค้ชคนบ้านเดียวกันกับตนได้รับโอกาสกับสโมสรที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ทั้งสองอายุเท่ากันและย้ายจากสปอร์ติ้งมาร่วมทีมแมนเต็ดในช่วงอายุที่ถูกมองว่าเป็นดาวรุ่งของวงการนักเตะและวงการโค้ช โดยล่าสุดโรนัลโดเชื่อมั่นว่ากุนซือชาวโปรตุเกสจะได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากทีมงานหลังบ้านชุดใหม่และอินีออส ผมขอให้แมนยูไนเต็ดและรูเบน อโมริมนั้นโชคดีที่สุดในโลกใบนี้สตาร์แข้งฝอยทองกล่าวหลังจบเกมกับโปแลนด์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เฮียรุดบอกเป็นเกียรติได้คุมผีอวยพรขอให้พบความสำเร็จรุดฟานิสเตอรอยบอกว่าเป็นเกียรติที่ได้ทำหน้าที่คุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและขอบคุณทุกกำลังใจพร้อมอวยพรขอให้ทีมประสบความสำเร็จในอีกไม่ช้าหลังเขาอำลาจากสโมสรเรียบร้อยแล้ว อดีตดาวยิงอำลาจากการทำงานกับแมนยูไนเต็ดในสัปดาห์นี้หลังรูเบน อโมริมเข้ามารับตำแหน่งกุนซือถาวรคนใหม่ต่อจากเอริค เทน ฮาก แล้วฟานิสเตอรอยก็ได้ฝากข้อความถึงสโมสรและแฟนบอลผ่านทางโซเชียลมีเดียโดยบอกว่าถึงทุกคนที่แมนยูไนเต็ดโดยเฉพาะสตาฟโค้ชนักเตะและแฟนบอลผมอยากขอบคุณจากก้นบึ้งหัวใจสำหรับความทุ่มเทและกำลังใจอันไม่น่าเชื่อ นับเป็นเอกสิทธิ์และเป็นเกียรติที่ได้ทำหน้าที่ให้กับสโมสรทั้งในฐานะนักเตะโค้ชและผู้จัดการทีมผมจะเก็บความทรงจำที่เรามีร่วมกันไว้เสมอไป แมนฯ ยูไนเต็ดจะตราตรึงอยู่ในใจผมเสมอไปและผมหวังว่าวันเวลาแห่งความสำเร็จอันมากมายจะเกิดขึ้นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในอีกไม่ช้านะไม่ใช่เพียงเพราะผมอยากให้สโมสรทำได้ดีแต่เป็นเพราะคุณทุกคนสมควรพบกับความสำเร็จขอให้พบสิ่งที่ดีที่สุดและดูแลตัวเองด้วยรุด อดีตแข้งชาวดัตช์กลับสู่สโมสรในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพื่อทำหน้าที่ผู้ช่วยกุนซือของเทนฮากก่อนได้รับมอบหมายให้คุมทีมขัดตาทัพ ฟานิสโตรอยผ่านการพาทีมเก็บชัยชนะไป 3 จาก 4 เกมที่คุมแมนยูไนเต็ดชั่วคราวโดยเขาปิดท้ายด้วยชัยชนะ 3-0 เหนือเลสเตอร์ซิตี้ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ไม่ใช่เพียงแค่เขาที่อำลาจากสโมสรเท่านั้นแต่ทีมงานของเทนฮากอย่างเรเน่ฮาเก้เยลเล่เทนรูเวล่าและปีเตอร์โมเรลก็ออกจากตำแหน่งด้วยเช่นกัน นิกกี้บัตตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าอาเลฮันโดกานาโชปีกดาวรุ่งต้องการย้ายไปเรอัลมาดริดหรือบาร์เซโลนาในอนาคตข้างหน้าปีกอาร์เจนไตน์เพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่ที่จะทำให้อยู่ในโอลด์แทรฟฟอร์ดจนถึงซัมเมอร์ปี 2028 ก่อนหน้านี้การ์นาโชเคยตกเป็นข่าวย้ายไปยูเวนตุสและแอตเลติโกมาดริดแต่บัตมองว่าเขาอยากย้ายไปสเปนหากมีโอกาส พรีเมียร์ลีกคือลีกที่ดีที่สุดในโลกแต่นักเตะที่เก่งที่สุดมักย้ายไปเล่นในสเปนไปเล่นให้เรอัลมาดริดหรือบาร์เซโลนาบัตกล่าวหากคุณมองดูซุปตาทั้งหลายพวกเขาไม่เคยอยู่ในพรีเมียร์ลีกเลยพวกเขาอยู่จนกระทั่งพวกเขาจำเป็นต้องก้าวไปอีกระดับหนึ่งนักเตะมากมายหลายคนมองว่าระดับถัดไปคือการไปอยู่เรอัลมาดริดหรือบาร์ซ่าแต่เราไม่ได้มองว่ามีที่ไหนที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าแมนฯ ยูไนเต็ดสิ่งที่เราคิดคือหากคุณย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดคุณก็จะตกต่ำลง คุณไม่ได้รับความชื่นชมจากที่นี่เหมือนที่คุณได้รับที่มาดริดคุณสามารถการันตีได้ว่าคีเลียน เอ็มบัปเป้จะมีลุ้นบัลลงดอร์ในปีหน้าเพราะเขาอยู่ที่เรอัลมาดริด มันก็เหมือนการ์นาโชเขากำลังไปได้สวยกับที่นี่ในตอนนี้เขาคือเด็กหนุ่มอาร์เจนไตน์ หากเขาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆคุณก็จินตนาการได้ว่าเขาอยากย้ายไปเรอัลมาดริดหรือบาร์เซโลนานักเตะกลายเป็นซุปตาที่นั่นไม่ใช่แค่ในสนามฟุตบอลเท่านั้น ความหวังในซีซั่นนี้เมื่อรูเบน อโมริมเข้ามาคุมแมนยูขอขอบคุณบทความจากบอบู ความหวังของผมในฤดูกาลนี้หลังจากรูเบน อโมริมเข้ามาคุมทีมปีศาจแดง 1. เล่นให้สมฉายาเรดเดวิลคือเน้นเกมรุกเป็นหลักแล้วค่อยยืดหยุ่นไปตามสถานการณ์ คือจะเล่นสไตล์ไหนก็เอาที่สะดวกแต่ที่สำคัญต้องกล้าบุกไม่ขี้ระแวงเกินไปเหมือนเอริค เทน ฮาก 2. ปัจจุบันอันดับที่ 13 ก็จริงแต่ตอนนี้ตามหลังทีมอันดับ 4 ของตารางอยู่แค่ 4 แต้มแล้วจะไม่ให้หวังติดท็อป 4 ได้อย่างไร อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรเพราะทำใจล่วงหน้ามาก่อนแล้วว่าคงไม่ติดฮ่าฮ่าฮ่า 3. ขอแค่ไม่แพ้พวกพี่ๆที่แอนฟิลด์ในศึกแดงเดือดตอนต้นปี 2025 ไม่โลภถึงบุกชนะ เอาแค่มีชีวิตกลับออกมาได้ก็ดีใจแล้ว แต่คงเป็นเรื่องยากเนาะ 4. คว้าแชมป์ยูโรปาลีกให้หน่อย ตอนแรกไม่หวังเพราะกุนซือคนเก่าทำได้มืดมนอนนทการเหลือเกิน ต่อเมื่อเปลี่ยนผู้จัดการทีมแล้วขออนุญาตหวัง รอบฟุตบอลลีกเหลืออีก 4 นัดคิดว่ายังแย่น่าจะได้เล่นเพลย์ออฟเพื่อเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย อยากให้กุนซือคนใหม่เน้นถ้วยนี้เป็นพิเศษมากกว่า FA คัพและลีกคัพเพราะได้โควต้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 5 ในฐานะเจ้าของเสื้อหมายเลข 7หวังอย่างยิ่งว่าเมสันเมาท์จะกลับชาติมาเกิดใหม่ และไม่ถูกอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปอีกเช่นเดียวกับลุคชอว์ นอกจากนี้หวังว่าสโมสรจะต่อสัญญากับแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกไปไม่ปล่อยไปแบบฟรีๆ เพราะนักเตะผู้นี้มักจะโชว์ฟอร์มไฉไลในระบบหลังสาม ส่วนมาคัสแรชฟอร์ดขอไม่ตั้งความหวังอะไรแล้ว เพราะไม่อยากผิดหวัง bonus track จริงๆยังเหลืออีกหนึ่งความหวังแต่ไม่เอาดีกว่า ช่วงนี้ไม่พร้อมปะทะ สลาตัน อิบราฮิโมวิชที่ปรึกษาของเอซีมิลานพูดถึงข่าวลือที่สโมสรกับวิกเตอร์ลินเดเลิฟกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่ผ่านมา เพราะว่าเป็นคนสวีดิชเหมือนกัน เซนเตอร์ปีศาจแดงกำลังจะหมดสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาลนี้ ท่ามกลางความไม่แน่นอนเรื่องอนาคตว่าจะเป็นยังไงต่อไป หลังทีมมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือมาเป็นรูเบน อโมริม ก่อนหน้านี้ลินเดเลิฟมีข่าวว่าอาจจะไปเล่นในอิตาลีและในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมามีรายงานว่าลาซิโอให้ความสนใจและล่าสุดทางปีศาจแดงดำที่จับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามทางอิบราฮิโมวิชไม่ยืนยันหรือปฏิเสธในเรื่องนี้ แต่ระบุว่าที่มีข่าวกันอย่างหนักเป็นเพราะว่าลินเดเลิฟเป็นชาวสวีดิชเหมือนกับตัวเอง คุณไม่มีทางรู้เลยมันมีข่าวลือมากมายที่ออกมา อิบราฮิโมวิชกล่าวกับทีวีโฟข่าวลือที่ออกมานั้นเป็นเพราะว่าผมเป็นคนสวีดิชและลินเดเลิฟก็เป็นคนสวีดิช เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมผมคิดว่าเขาทำได้ดีทีเดียวกับยูไนเต็ดแต่เรามีนักเตะดีๆหลายคนในตำแหน่งนั้นผมไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรคุณน่าจะลองถามเขาดูนะ สกอตต์ แม็กโทมิเนกองกลางนาโปลีเชื่อว่าตัวเองตัดสินใจถูกที่เลือกย้ายจากแมนยูไนเต็ดมาสู่เนเปิลเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพราะมันคือการเผชิญความท้าทายของกรอบเดิมๆยิ่งผลลัพธ์ออกมาดีก็หายเหนื่อย แม็กโทมิเนเล่นให้ยูไนเต็ดมาทั้งชีวิตกระทั่งกล้าออกจาก safe zone มาร่วมงานเฮดโค้ชอันโตนิโอคอนเต้แล้วเพิ่งทำ1ประตูเกมเสมออินเตอร์มิลาน 1-1 รั้งหัวตารางเซเรีย ให้มองถึงการตัดสินใจของตัวเองแข้งสกอตติชมองว่าทำถูกแล้วมันคือการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับผมครอบครัวและมิตรสหายที่เลือกย้ายมานาโปลีแม็กโทมิเนกล่าวก่อนเตะยูฟ่าเนชั่นลีกพบกับโครเอเชีย 15 พฤศจิกายน เมื่อเวลานั้นมันมาหาคุณก็ถามตัวเองว่ากูอยากทำมันจริงๆหรือเปล่าหากคิดว่าแน่นอนที่สุดก็ลุยเลย อย่าอะไรอาวรณ์ในชีวิตผมหรือในอาชีพไม่มีครั้งใดนึกคิดเสียดายและผมยังคงมันไว้ถึงตอนนี้ ผมอยากให้เส้นทางนักเตะอาชีพประสบความสำเร็จแล้วก็จะถากถางทางตัวเองพยายามผลักดันตัวเองไปสู่นักฟุตบอลที่ดีที่สุดคนที่ดีที่สุดทั้งหมดทั้งมวลคือเรื่องที่ทำได้สถานการณ์ในเนชั่นลีก A กลุ่ม 1 สกอตแลนด์ผ่าน 4 นัดอยู่บนตารางแต่ยังมีลุ้นอยู่รอด 2 เกมส่งท้ายหากผ่านโครเอเชียและโปแลนด์ได้ เทนฮากไหมโรม่าล็อกเป้า2ตัวเลือกกุนซือพรีเมียร์ลีกคุมทีมกู้วิกฤตโรม่าสโมสรชั้นนำในเกาโชเซรากำลังมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่หลังการปลดอีวานยูริชเมื่อวันอาทิตย์โดยล่าสุดมีรายงานว่าเจ้าของสโมสรคือแดนและไรอันฟิตกินได้เดินทางไปยังกรุงลอนดอนเพื่อพิจารณาผู้สมัครที่มีความเป็นไปได้ในการเข้ามาทำหน้าที่ในทีม รายงานจากคอเล่เล่เดโรสปอร์ตระบุว่าทีมหมาป่ากรุงโรมได้แสดงความสนใจในตัวเอริค เทน ฮากอดีตกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกรวมถึงเกรแฮมพอตเตอร์ซึ่งว่างงานอยู่ในขณะนี้โดยทั้งคู่ถือเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นแต่ยังมีเงื่อนไขที่อาจทำให้การดึงตัวเทนฮากมีความยุ่งยากเนื่องจากเงินเดือนที่เขาร้องขอนั้นค่อนข้างสูง อย่างไรก็ตามในส่วนของฟอร์เรน กีซอฟีผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของโรม่าได้แสดงความประสงค์ที่จะว่าจ้างโค้ชชาวอิตาลีที่มีประสบการณ์ซึ่งตรงกันข้ามกับเจ้าของสโมสรที่ต้องการแต่งตั้งโค้ชชาวต่างชาติที่สามารถนำแนวทางใหม่ๆเข้ามาสู่ทีมด้านแฟนบอลของโรม่ากำลังรอคอยการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างใจจดใจจ่อเนื่องจากการตัดสินใจครั้งนี้อาจมีผลต่อการยกระดับผลงานของทีมในฤดูกาลหน้าและการคว้าแชมป์ในระดับสูงในอนาคต หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ